สิ่งที่คิดถึง แล้วก็จำได้ไม่ลืม ก็คงจะเป็น หัวบ้านนู้นกับหัวบ้านนี้ค่ะ เวลาที่ พลุมันมาแล้วมีคนบอกมาดูพลุมาดูพลุอะไรเงี้ย ก็รีบวิ่งไปดูกัน มันเป็นภาพที่สวยมากเลย เป็นภาพที่ไม่มีวันลืมเลยค่ะ เวลาดีๆที่ได้ไปอยู่ร่วมกันตรงหัวบ้าน เวลาโพล้เพล้ที่จะเริ่มไปเล่นบอลลูนเล่นอะไรกับพี่ๆ มันสนุกมาก หรือว่าตอนดึกๆที่ผู้ใหญ่ก็จะมารวมตัวกันดื่มเหล้ากินเบียร์สวนเสเฮฮา พื้นที่ที่ทุกคนจะมาร่วมแชร์ ร่วมสนุกคุยกันเรื่องราวต่างๆนานาที่ผ่านมา หรือแม้ตอนช่วงเช้าๆที่เช้าๆสายๆที่ทุกคนจะมาตากผ้ากัน แล้วก็คุยกันเสียงดังวงเว้งวงเว้ง เป็นที่ที่มันสนุกมากก็คงไม่มีวันลืม แล้วก็ทุกๆแล้วก็ทุกๆครั้งที่เวลาที่เรา เอ่อกลับไปตรงนั้นนะคะ แม้ว่ามันจะไม่มีอะไรที่มันเหมือนเดิมแล้ว ต้นนุ่นก็อาจจะโดนฆ่าโค่นไปแล้ว หรือว่า รั้วเก่าๆกังๆที่สนิมเขอะของสนามบ้านพักที่มันหายไปแล้ว แต่ว่า ภาพที่เราเคยสนุกกันตรงหัวบ้านนั้น ภาพวันสงกรานต์ที่ผู้ใหญ่มาเต้นรำอะไรเงี้ย มันก็ยัง กึกก้องอยู่ในหัวหรือความคิดของ เด็กคนหนึ่งที่โตมาที่นั่นมาตลอด เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตจริงๆอะค่ะ ก็ถ้ายังไง แล้วพวกคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือพี่ๆคิดถึงอะไรของสนามกีฬาบ้างคะ หรืออย่างน้อยถ้าคิดถึงกันอย่าลืมมาวันที่หกมิถุนายนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกัน